วัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาพูดถึงคำว่า work life harmony ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันเคยพูดถึงเรื่อง work life balance นะคะมาแล้ว แล้วก็ในหลาย ๆ คลิปนะคะ ดิฉันก็ได้ sharing เรื่อง work life balance ใช่ไหมคะ แต่วันนี้นะคะมันมีอีกคำหนึ่งนะคะคือ work life harmony ค่ะคำว่า work life balance นะคะก็คือการที่เรานะคะจะต้องแบ่งแยกคือ part ของการทำงานก็คือเราจะต้องทำงานใช่ไหมคะ seriously นะคะก็คือทำงานอย่างจริงจังนะคะ แต่เวลาที่คุณนะคะจะต้องใช้ชีวิตนะคะ คุณจะต้องหยุด stop การทำงาน แล้วคุณต้องให้ความสำคัญนะคะ กับการใช้ชีวิต หมายความว่าคุณจะต้องอยู่กับครอบครัว คุณก็ต้องให้เวลากับครอบครัวไปเลยนะคะ คุณไม่ต้องเอาเรื่องงานกลับมาคิด หรือว่าคุณนะคะอาจจะ กำลังอ่านหนังสืออยู่ คุณก็ต้องโฟกัสกับเรื่องของการจัดการส่วนตัวคุณครูคุณอ่านหนังสือนะคะ นั่งสมาธิอะไรแบบนี้ที่คุณให้เวลากับตัวเองก็ต้องเป็น part ของตัวเอง ที่ดิฉันได้บอกแล้วว่า work life balance นะคะก็คือการ balance ความสมดุลในชีวิตนะคะ ให้เกิดการสมดุล ไม่ใช่ว่า 24 ชั่วโมง คุณจะต้องทำงานตลอด กลับมาบ้านก็ยังต้องเอางานกลับมา แล้วก็มานั่งทำนะคะทำงานไปด้วย แล้วก็ อยู่กับครอบครัวไปด้วยบางครั้งนะคะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวอาจจะมีน้อยลง เพราะว่าเวลาที่ทานข้าวอยู่คุณก็โทรศัพท์ คุยแต่เรื่องงานทั้งกินข้าว แล้วก็คุยเรื่องงานไปด้วยแบบนี้ อันนี้คือไม่ work นะคะ เราต้องแบ่ง part ให้ชัดเจนว่าส่วนไหนที่ต้องทำงาน และส่วนไหนที่ต้อง บริหารจัดการเรื่องตัวเอง หรือว่าส่วนไหนที่จะเป็นส่วนของครอบครัว เราต้องโฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องเป็นเรื่องไปนะคะ อันนี้คือ คำว่า work life balance นะคะแล้วก็ชีวิตเรามันก็จะได้ใช้ชีวิตนะคะในแต่ละด้านได้อย่างดีไปเลย โดยที่ไม่ได้เอาเรื่องงานมาพัวพันกัน แล้ววันนี้นะคะ แต่ตรงนี้นะคะมันก็จะเหมือนว่าถ้าคุณมี work มากนะคะ life ในชีวิตคุณมันอาจจะน้อยลง แต่ถ้าคุณนะคะมี life มาก work ของคุณอาจจะน้อยลงแบบนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นคุณต้องทำให้ทั้งส่วนของ work และส่วนของ life นะคะ มันสมดุลกันคือให้มันสัดส่วนนะคะ พอเหมาะพอเจาะนะคะแล้วก็สมดุลในชีวิตของคุณ อันนี้คือคำว่า work life balance นะคะ แต่วันนี้นะคะมันก็จะมีอีกคำหนึ่งนะคะ ก็คือซึ่งทุกวันนี้นะคะไลฟ์สไตล์ของคนหรือว่าคนรุ่นใหม่นะคะเขาก็มักจะเป็นแบบนี้กัน คือมันก็จะเลยมีคำนี้เกิดขึ้นก็คือคำว่า work life harmony นะคะ work life harmony นะคะก็คือการที่เรานะคะได้ทำงานนะคะในสิ่งที่เรารักและเราชอบ แล้วเราก็เหมือนได้ทำงานโดยที่ไม่ได้เครียด หรือเรารู้สึกว่างานนะคะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราไปเลย โดยที่เราไม่รู้สึกว่าเราเหนื่อย เราหนักกับการทำงาน มันก็เลยกลายเป็นกลมกลืนกันในชีวิตทำงานไปแล้วก็สนุกไปเหมือนเราได้ relax ไปด้วย หรือว่าทำงานไปเรามีความสุขไปเหมือนเราได้ ทำงานแล้วก็พักผ่อนไปด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณนะคะทำธุรกิจอะไรหรือว่าสมมุติคุณทำร้านกาแฟแบบนี้ยกตัวอย่าง คุณเป็นคนชอบทานกาแฟ แล้วคุณก็มีการทำกาแฟเป็นสิ่งที่คุณรักคุณชอบ แล้วก็เป็นงานอดิเรกได้ด้วย คุณรู้สึกมีความสุขกับมัน แล้วคุณก็มีการใช้เวลากับมัน แล้วคุณรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนงานอดิเรกของคุณ เป็นการ relax ของคุณแบบนี้ค่ะ คุณไม่รู้สึกว่ามันเป็นการทำงาน เพราะคุณชอบ คุณมี passion กับการทำกาแฟชงกาแฟ การคั่วกาแฟ การอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับกาแฟ แล้วคุณก็ได้ดื่มกาแฟ คุณอยากมีร้านกาแฟเป็นของตัวเอง มันเป็น passion ของคุณ คุณเห็นผู้คนได้กินกาแฟคุณแล้วมีความสุข ได้จัดมุมน่ารักน่ารักให้เหมือนกับเป็นบ้าน เป็นสิ่งที่ทุกคนได้มาพักผ่อน เหมือนเป็นการรวมญาตินะคะทำร้านให้มันแบบว่าเหมือนเป็นบ้าน เป็นการที่เพื่อนๆมารวมตัวกันแบบนี้ แล้วก็นั่งทานกาแฟของคุณนะคะ ได้จิบกาแฟพูดคุยกัน มันเป็น passion ของคุณ แล้วคุณชอบ คุณทำแล้วคุณมีความสุขกับมัน อันนี้นะคะ มันจะเรียกว่าเป็น work life harmony ก็คือคุณนะคะไม่รู้สึกว่านี่คืองานของคุณ แล้วคุณรู้สึกมี passion กับมันทำแล้วคุณมีพลัง คุณมีความสุข แล้วไม่ได้มีข้อจำกัดของเวลาอะไรที่จะมาจำกัด หรือว่าเป็นข้อที่มาทำให้คุณรู้สึกว่ามันหนักมันเหนื่อย แล้วคุณล้าเหนื่อยล้า burnout อะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าวันนี้นะคะ คุณมี work life harmony ได้ อันนี้ก็คือจะเป็นขั้นสุดยอดนะคะ ในชีวิตของคุณอีกอย่างหนึ่ง เพราะมันก็จะทำให้ชีวิตของคุณนะคะ เหมือนได้ทำงานที่คุณรักคุณชอบ แล้วคุณก็ได้อยู่กับครอบครัว คือมันไม่ได้แบ่งแยกออกจากกัน มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันแบบนี้นะคะถ้าตัวอย่างนี้นะคะ เห็นได้ชัดเจนก็คือคุณอาจจะตัดสินใจนะคะ กลับไปอยู่บ้านของคุณใช่ไหมคะ แล้วคุณได้อยู่กับครอบครัวของคุณ คุณได้มีเวลานะคะ spend time ใช้เวลากับลูกของคุณแบบ 100% ลูกคุณไปโรงเรียนนะคะ คุณก็ได้ทำงานนะคะ ซึ่งทำเต็มที่พอลูกกลับมาลูกก็มาอยู่ที่ร้านกับคุณนะคะ มาทำการบ้านนะคะ ได้อยู่กับคุณได้ใช้ชีวิตกับคุณ แล้วคุณรู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของกันและกันนะคะ คือคุณกลับบ้านแล้วคุณก็มาทำร้านกาแฟนะคะ อยู่ในบริเวณบ้านของคุณอาจจะเป็นมุมที่บ้านของคุณนะคะ มุมหนึ่งแล้วคุณก็ได้ทำร้านกาแฟน่ารักน่ารัก แล้วก็มีเพื่อนฝูงมานั่งพูดคุยเจอกัน แล้วครอบครัวของคุณนะคะ คุณกับภรรยาของคุณหรือคุณกับสามีคุณอาจจะทำช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคุณทำคนเดียวไม่ได้อยู่แล้ว หมายถึงว่าสเกลงานมันอาจจะใหญ่แล้วนะคะ คุณก็ทำช่วยกัน ก็เหมือนคุณได้ทำงาน มีรายได้เป็นอาชีพของคุณ แล้วคุณก็ได้ทำงานกับคนที่คุณรัก คือเหมือนได้ใช้ชีวิตนะคะ spend time กับ family ของคุณ แต่แค่อยู่ในโหมดของการที่เป็นกิจกรรมร่วมกัน คือการทำร้านกาแฟร่วมกัน แต่เราได้เจอกันได้เห็นกัน เหมือนได้ทำกิจกรรมอะไรสักอย่างร่วมกันนะคะ ก็เป็นการ spend time กับ family แล้วเวลาที่ลูกคุณกลับมานะคะ ลูกคุณก็ได้มาทานอาหารร่วมกับคุณ ได้มีชีวิตอยู่ในร้านนั้นร่วมกับคุณ แต่คุณไม่ได้รู้สึกว่านี่คืองาน มันเหมือนคุณนะคะ ได้ทำงานที่คุณรัก ได้ spend time กับ family ได้มีความสุขนะคะ กับ passion ที่เห็นผู้คน ดื่มกินกาแฟคุณ กินเบเกอรี่อะไรต่างๆ แล้วก็ได้มาชมสวนที่คุณจัดแบบนี้ แล้วเขาก็ถ่ายรูปมีความสุข คุณเหมือนมี passion ทำแบบนี้ แล้วคุณก็เห็นคนอื่นมีความสุข คุณก็รู้สึกแบบมีพลัง กับการที่คุณได้ทำให้เขาชอบแบบนี้นะคะ คุณรู้สึกว่ามันเป็น passion ของคุณ ถ้าคุณนะคะสามารถที่จะทำงานแบบนี้ได้ นั่นก็คือ work life harmony นะคะ ก็คือคุณนะคะ จะสามารถที่จะมีชีวิต balance ทุกๆส่วนนะคะ โดยอยู่ในเนื้องานของคุณได้ เป็นสิ่งที่คุณรักคุณชอบ แล้วไม่รู้สึกแปลกแยกออกจากชีวิต คุณไม่ได้แบ่ง part เหมือน work life balance มันอาจจะต้องแบ่งชัดเจนเป็น part อันนั้นนะคะ ลึกๆนะคะ มันอาจจะมีนัยยะสำคัญว่างานที่คุณทำนะคะ อาจจะเป็นงานที่ซีเรียสเครียด แล้วคุณอาจจะทำมัน หรือเป็นงานที่คุณไม่ชอบ หรือคุณต้องพยายาม หรือฝืนหรือเปล่า มันเลยทำให้คุณนะคะ ต้องแบ่งแยก part ชัดเจนว่าคุณต้องทำงานแล้วก็จบ แล้วคุณก็มีชีวิตส่วนตัว แล้วคุณก็มีชีวิตส่วนตัวของคุณแบบนี้ค่ะ มันอาจจะลึกๆบ่งบอกว่าคุณก็ไม่ได้ชอบงานที่คุณทำหรือมันอาจจะซีเรียส แล้วคุณก็ไม่อยากเอามันติดตัวกลับมาบ้านด้วยนึกออกไหมคะ แต่ถ้าทำในกรณีที่ดิฉันบอก คุณจะรู้สึกว่างานมันเหมือนไม่ใช่งาน และมันเป็นสิ่งที่คุณชอบ คุณก็เลยมีความสุขกับการที่คุณได้ตื่นมาแต่ละวันที่คุณจะได้ไปร้านกาแฟของคุณที่น่ารักน่ารักได้ทำ กิจกรรมร่วมกับ คู่ชีวิตของคุณนะคะ ได้ลูกคุณกลับมาแล้วทุกคนก็มีความสุขนะคะ กับร้านกาแฟแห่งนั้นของคุณแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นต้น หรือปัจจุบันนี้นะคะ สังเกตง่ายๆว่าเด็กรุ่นใหม่นะคะ มักจะทำออนไลน์นะคะทำคอนเทนต์ต่างๆ สร้างตัวตนแล้วก็ขายของออนไลน์หรืออะไรต่างๆ เห็นไหมคะ เขาได้ใช้ไลฟ์สไตล์ตัวเอง ได้ใช้ชีวิตนะคะ เขาอาจจะนั่งชิลๆอยู่ร้านอาหารร้านกาแฟ หรือว่าได้ไปเที่ยว เขาอาจจะเที่ยวนะคะ อยู่มุมใดมุมหนึ่งของโลกนะคะ มีรายได้อย่างไหลเข้า หรืออาจจะไปเที่ยวพักผ่อนนะคะ สมมุติไปนอนอยู่บนรีสอร์ทแห่งหนึ่ง บนภูเขานะคะ ขออย่างเดียวนะคะ แค่มีอินเทอร์เน็ตค่ะ ซึ่งทุกวันนี้นะคะ อินเทอร์เน็ตมันก็ไปอย่างทั่วถึงอยู่แล้ว เขาก็สามารถไลฟ์สด สามารถทำคลิป สามารถทำคอนเทนต์ สามารถที่จะมี business ได้ แต่เขาก็ได้การพักผ่อนไปด้วย แล้วเขาก็ได้ทำงานไปด้วยที่เขารัก ได้ท่องเที่ยวไปด้วย ได้ใช้ชีวิตอยู่กับคนรัก หรือครอบครัวด้วย เห็นไหมคะว่ามันเหมือนงานเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขา เพราะเขารักและชอบในสิ่งที่ทำ แล้วเขาก็ไม่รู้สึกว่างานมันจะต้องแบ่งแยกกันกับตัวเองหรือว่ากับครอบครัว ทุกอย่างมันจะไปด้วยกัน แล้วก็ได้ทำงานที่ตัวเองรัก เงินก็มีเงินเข้า ได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ มีไลฟ์สไตล์ที่ตัวเองต้องการแบบนี้ค่ะ มันไม่มีกรอบ ไม่มีข้อจำกัด รายได้ก็ไม่มีเพดาน อันนี้ก็คือ work life harmony ถ้าคุณนะคะ สามารถที่จะทำ choice นี้ได้ งานที่คุณรัก แล้วคุณไม่รู้สึกว่ามันจะต้องแบ่งแยกส่วนของเวลาได้ อันนี้มันก็จะเป็น choice ที่สุดยอดในชีวิตของคุณได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะ ลองถามตัวเองดูว่า คุณมี work life harmony หรือยัง แล้วถ้าคุณทำแบบนั้นได้ ก็จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้นำมาแชร์และแบ่งปันกันนะคะ ลองนำไปพิจารณาดู แล้วก็ถ้าอยากกดติดตามนะคะ เห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดิฉัน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามคอนเทนต์ของช่องนี้นะคะ เพื่อจะได้รับความสุขดีๆแบบนี้ทุกๆวันค่ะ อยากเรียนคอร์สฟรีทักกันเข้ามา แล้วก็อยากพูดคุยปรึกษาทักกันเข้ามาได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็คงต้องลาเพียงเท่านี้ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ